ฮัลโหลครับแม่ ครับ ผมถึงแล้วครับ โอเคครับ
ฉันจะไม่มีวันแต่งงานกับคุณเด็ด
ทำไม หล่อจังเลยอ่ะ นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
ถ้าคุณอยากแต่งงานกับฉัน คุณต้องเป็นคนรวย แล้วก็ต้องมีบ้านอีก3หลัง รถสปอร์ตอีก5คัน นอกจากนี้คุณก็ต้องมีค่าสินสอดให้ฉัน10 ล้าน ถ้าคุณไม่มีของพวกนี้ ฉันก็จะไม่มีวันแต่งงานกับคุณ
ฉันพูดขนาดนี้แล้ว เขาต้องปฏิเสธฉันแน่
โอเคครับ ผมตกลง
ทำไงดีเนี่ย
ยังมีอีกนะ ยังไม่พอ ถ้าคุณอยากเป็นสามีฉัน คุณก็ต้องมีกล้ามที่ใหญ่เป็นมัดๆอีกด้วย
งั้น คุณก็ลองมาจับดูสิ ว่าผมผ่านเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้หรือเปล่า
อะไรนะ ให้ฉันจับ
ใช่ครับ หรือว่า คุณไม่กล้า
ทำไมฉันจะไม่กล้า โห คุณ ซ่อนรูปนะเนี่ย ฉันชอบแบบนี้แหละ
จับพอหรือยังครับ
ทำไงดีเนี่ย ฉันหมดวิธีที่จะกำจัดคุณแล้วนะ งั้น บอกความจริงไปเลยดีกว่า
ความจริงแล้ว ฉันไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณหรอก ฉันก็แค่ ไม่อยากแต่งงานก็แค่นั้นเอง ฉันบอกความจริงคุณไปหมดแล้ว ฉันขอตัวนะ
นี่คุณคิดจะแตะอ่างผมแล้วชิ่งหนีเหรอ คุณรับผิดชอบผมมาเลยนะ
ฉันเปล่านะ คุณจะให้ฉันทำยังไง
ผมต้องการให้คุณรับผิดชอบผม
ก็ได้ ฉันจะรับผิดชอบคุณ นี่คือค่าเสียหาย ขอตัวนะ
เดี๋ยวคุณ คุณให้ผมแค่นี้เองเหรอ
นี่ถือว่าเยอะแล้วนะคุณ ฉันจับคุณแค่นิดเดียวเอง ฉันเคยจับที่ร้านเหล้านะ ถูกกว่านี้อีก
เดี๋ยวคุณ ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจไง
เสียตังค์
ยุ้ย คุณอยู่ที่นี่เองเหรอ ผมโทรหาคุณหลายสายมากเลยนะทำไมคุณไม่รับสายอ่ะ เรากลับมาคืนดีกันนะผมขอโทษ
เราสองคนจบกันแล้วนะ อย่ามายุ่งกับฉันอีก
นี่คุณจะเลิกผมง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ผมแค่ไปทานข้าวกับผู้หญิงคนหนึ่งเอง มันไม่ได้แปลว่าผมจะต้องไปนอนกับเขานี่
คุณใช้คำว่าแค่นี้เหรอ แต่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่สนใจคุณหรอก คุณจะไปไหนก็ไปไป อย่ามายุ่งกับฉัน
ได้ ถ้าคุณจะเลิกผมจริงๆ ของที่ผมซื้อให้คุณ คุณต้องคืนผมมาทั้งหมด
ก็ได้ ถ้าคุณเลิกยุ่งกับฉัน ฉันจะคืนให้ พอใจยัง
เดี๋ยวก่อนสิ เสื้อตัวนี้ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ด้วยถอดมา
เอาไป เอาไปให้หมดเลย
แล้วก็เงินที่ผมเคยซื้อของให้คุณ คุณต้องคืนผมมาทุกบาททุกสตางค์เราคบมา2 ปี ผมคิดแค่100,000พอ ที่เหลือถือว่าทำบุญแล้วกันนะ
ถ้าจะขนาดนี้ก็ไปเอาผ้าถุงมาใส่เถอะไอ้ชั่ว
ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไง แม่ผมเลยอยากให้ผมเลิกกับคุณอ่ะ ผมนี่อยากรู้จริงๆว่าใครหน้าไหนจะตาบอดเอาคุณไปเป็นเมีย
แกคงไม่รู้สินะว่าฉันมีแฟนใหม่แล้ว ทั้งหล่อ ทั้งรวย แถมยังอ่อนโยนอีกด้วย ที่สำคัญนะ เขาทั้งสูง ทั้งขาวกว่าแก ดีกว่าแฟนเก่าแบบแกตั้งเยอะ
ผมไม่เชื่อหรอก อย่ามาโกหกผมเลย
ที่รักคะ วันนี้เราต้องไปจดทะเบียนสมรสกันนี่ เราไปกันเถอะค่ะ
ไปกันเถอะคุณ
ค่ะแม่
ยุ้ย ทำไมผิงเขาบอกว่ายังไม่เจอยุ้ยล่ะลูก
อะไรนะแม่ แต่ว่าตอนนี้หนูก็อยู่กับเขาแล้วนะ แม่แค่นี้ก่อนนะคะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย คุณ ฉันว่า เราสองคนน่าจะมีอะไรเข้าใจกันผิดนะคะ
เข้าใจผิดอะไรเหรอครับ
คุณชื่ออะไร
ผมชื่อปอนครับ
คุณฉันว่าเราสองคนต้องรีบหย่ากันเลยค่ะหย่าตอนนี้เลย
แต่ เราเพิ่งไปจดทะเบียนสมรสกันมานะครับ จะรีบไปหย่าทำไม
แต่เราสองคนไม่ได้รักกันนะคะ คุณเอาแบบนี้ไหม ถ้า เราสองคนรักกันเมื่อไหร่เราก็ ค่อยไปจดกันใหม่ ดีไหม
ถ้างั้น ผมขอเวลาคุณ1 เดือน ถ้าภายใน1 เดือนผมทำให้คุณรักผมไม่ได้ ผมจะยอมหย่ากับคุณโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ผมหล่อไหมครับ
หล่อมากเลยค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ หัวหน้ามีอะไรเหรอคะ คุณ ฉันต้องรีบกลับไปทำงานอะ ตอนนี้เลย
งานด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ด่วนมาก ถ้าฉันไม่ไปตอนนี้ หัวหน้าเล่นงานฉันตายแน่ คุณไปส่งฉันหน่อยนะ
เชิญครับ
คอยดูนะ ถ้ามาถึงฉันไล่ออกแน่
หัวหน้าเรียกฉันมา มีอะไรเหรอคะ
ยุ้ย นี่เธอรู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้ว เวลานี้เธอต้องไปซื้อของว่างให้ฉันกินนี่
ของว่างอะไร
ก็ คุณปอนมาได้ไงคะ
หัวหน้ารู้จักเขาเหรอคะ
ก็คุณปอนเขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทเธอไม่รู้หรอ อ๋อ เธอคงไม่รู้หรอก เพราะว่าเธอเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่เดือน
ลูกเจ้าของบริษัท
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณอย่าให้ผมรู้ ว่าคุณใช้งานยุ้ยภรรยาของผมไปทำนู่นทำนี่ให้คุณอีก แล้วก็อย่าใช้งานเขาหนัก เพราะผมเป็นห่วงเขามาก คุณเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ ยุ้ยเธอ คุณยุ้ย รับทราบค่ะคุณปอน
แล้ว ตอนนี้คุณเริ่มรักผมบ้างยัง
รักอะไรล่ะ คุณกำลังจะทำให้ฉันอยู่ยากอยู่นะ